นั่งสมาธิดูลมหายใจของเราลูก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ลมเข้าลมออกอยู่ที่ปลายจมูกลูก ปลายจมูกเป็นบ่อแห่งลม เราทำทุกวัน เด็กๆได้เห็นเราทำสมาธิ เขาก็เอาเป็นแบบอย่างลูก เขาได้นั่งสมาธิเหมือนเรา เราได้บุญ เราได้กุศลลูก ทำจิตใจให้นิ่ง ทำจิตใจให้เป็นสมาธิอย่าวอกแวก ใครจะนินทาเราขนาดไหนก็ตาม ใครจะว่าเรายังไงก็ตาม ใครจะยกยอปอปั้นเรายังไงก็ตาม เป็นเพียงแค่ลมปากลูก ให้เราทำตามกิจวัตรของเราทุกวัน ทำต่อเนื่อง ทำบ่อยๆ ทำเนืองๆ เราจะทำดีขนาดไหนเขาก็ว่าเรา เราจะอยู่เฉยๆเขาก็ว่าเรา เราอยู่ในโลกธรรมแปดโลก มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ สุขทุกข์สรรเสริญนินทา เป็นเรื่องปกติ เราทำแล้วอย่าให้เดือดร้อนตนเอง เราทำแล้วอย่าให้เดือดร้อนคนอื่น ส่วนคนอื่นจะมาเดือดร้อนกับเราเป็นเรื่องของเขาลูก เราทำให้เป็นสมาธิของเรา ทำทุกวัน ทำบ่อยๆ ทำเนืองๆ ทำอย่าให้ขาด ขาดแม้แต่วันเดียวก็ไม่ได้ ชีวิตของคนเรามันสั้นลูก ชีวิตของคนเรามันสั้น สักวันหนึ่งเราก็ต้องล้มหายตายจากไป เพราะฉะนั้นเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ ส่วนอดีตที่ผ่านมาเป็นเรื่องของเมื่อวาน อย่าไปนึกถึง ให้นึกถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเราทำดี คิดดีทำดีพูดดี เป็นบุญเป็นกุศลแล้วลูก อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าลูกๆไม่อยากนั่งก็ไม่ต้องนั่งนะลูกนะ พ่อไม่ได้บังคับ พ่อไม่ได้บังคับลูก ขยับเลย ดีแล้วลูก ก้อนทองก็เก่งครับ นำโชคก็เก่ง เฮียจีวรไม่ต้องพูดถึง เป็นพี่ใหญ่ ต้องเก่ง เก่งกว่าน้องครับอ้าวหมดเวลาแล้วนานแล้วลูก หมดเวลาแล้ว พ่อพาเจ้านั่งสมาธิแค่นี้วันละเล็กวันละน้อย พอแล้วลูก พอแล้วคนเก่ง เก่งหมดทุกคน เก่งหมดทุกคน พอแล้วลูก ขอบคุณมากๆ เฮียจีวร ขอบคุณ เจ้านำโชค ขอบคุณ น้องก้อนทองครับ มีแต่คนเก่งๆครับ